เสนอผลงานของกัญญามานภาพยนตร์เมื่อ ห้าสิบห้า ปีที่แล้วนะครับ จากหนังเรื่องลมเหนือนะครับซึ่งเคยออกเป็นแผ่น วี ซี ดี แล้วก็แผ่น ดี วี ดี แล้วนะครับ ความยาวของแผ่น วี ซี ดี กับ ดี วี ดี นั้นเท่ากันนะครับคือ สองชั่วโมงยี่สิบสองนาทีนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ที่ยาวประมาณ สิบเจ็ด นาทีจะเป็นส่วนที่ท่านไม่เคยเห็นในแผ่น วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี มาก่อนนะครับในวันที่หอภาพยนตร์ฉายหนังเรื่องลมเหนือนะครับก็มีการเอากากฟิล์มมาสแกนเป็นไฟล์ดิจิตอลขนาดใหญ่นะครับภาพก็จะสวยสดใสกว่าภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้แต่ว่าหอภาพยนตร์ก็ไม่มีฉากฟิล์มในส่วนนี้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยต้องนำฟิล์มสองส่วนที่ไม่เคยมีใครได้เห็นเอามาฉายให้ดูครับ โดยฟิล์มทั้งสองส่วนนี้เป็นฟิล์มที่อาจารย์ศักดาจงแก้ววัฒนาอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ซื้อเก็บสะสมไว้นะครับแต่ว่าติดมากับหนังเรื่องดอกอ้อที่สร้างและกำกับโดยคุณดอกดินกัญญามันเช่นเดียวกันนะครับเมื่อพวกเรารับมอบฟิล์มดอกอ้อมาก็เลยติดฟิล์มลมเหนือสองส่วนนี้ติดมาด้วยนะครับซึ่งต้นต้นเรื่องของหนังเรื่องลมเหนือนะครับจะอยู่ในงานเลี้ยงนะครับที่มีการเดินแฟชั่นโชว์นะครับ และผู้ซึ่งขึ้นไปประกาศให้มีการเดินแฟชั่นโชว์เมื่อสักครู่นะครับก็คือ ผู้การเยี่ยมนะครับซึ่งเป็น เจ้านายของพระเอกมิตรชัยบัญชาในเรื่องนี้แหละครับเดี๋ยวอีกสักครู่พระเอกมิตรชัยบัญชา ก็จะมาถึงงานเลี้ยง งานเดินแฟชั่นโชว์นี้นะครับ หนังเรื่องลมเหนือนี้ผู้สร้างและผู้กำกับการแสดงก็คือคุณดอกดินกัญญามานนะครับ หนังเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังคาเท่ เมื่อวันที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์ ปีสองพันห้าร้อยสิบสอง ในใบปิดหนังจะบอกว่ามีเพลงอยู่สี่เพลงนะครับแต่ว่าในแผ่น วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี นั้นเพลงสี่เพลงนั้นไม่มีนะครับแต่ว่าที่หอภาพยนตร์ฉายนั้นจะมีเพลงเหลืออยู่สองเพลงนะครับเป็น ภาพจากกากฟิล์มสภาพก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเส้นเสียงก็เสียหายแต่ว่ายังดูภาพได้นะครับเมื่อคำนวณจริงๆแล้วนะครับหนังเรื่องลมเหนือที่เหลือให้ดูอยู่ประมาณสองชั่วโมงยี่สิบสองนาทีนั้น ต้นฉบับจริงๆน่าจะยาวประมาณสองชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับ หนังสมัยก่อนสร้างกันยาวๆแบบนี้แหละครับเรียกว่าคนซื้อตั๋วครั้งเดียว ดูได้คุ้มค่านะครับ แล้วก็สิบหกมมในสมัยก่อนนั้น เวลาฉายแบบนี้นะครับในโรงภาพยนตร์ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนั้นก็จะใช้นักพากย์นะครับมานั่งพากย์กันสดๆนะครับ ในหนังสือดารานะครับที่เขาลงเรื่องย่อของเรื่องลมเหนือไว้นะครับ ก็เปิดฉากด้วยการเดินแฟชั่นโชว์อย่างนี้แหละครับเขาก็ไม่ทิ้งตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเข้าใจว่าคนที่ฉายหนังกลางแปลงในยุคสุดท้ายนั้น คงจะเบื่อนะครับก็เลยตัดฉากนี้ออกนะครับแล้วก็ขึ้นตรงไตเติ้ลหนังเลยนะครับเพื่อให้หนังดูรวดเร็วขึ้นนะครับถ้าให้เดานะครับเขาคงไม่ตัดตอนที่หนังกำลังดังนะครับ น่าจะไปตัดตอนที่หนังตกรุ่นนะครับ เช่นว่าหนังเรื่องนี้ฉายครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่กรุงเทพ ผมว่าต้องประมาณเกือบ ห้าหก ปีนะครับถึงจะมีการซอยฉากบางฉากทิ้งนะครับเพื่อที่จะให้ฉายกลางแปลงได้สะดวกขึ้น มาแล้วครับพระเอกมิตรชัยบัญชา พอพระเอกมิตรชัยบัญชามาสาวๆนะครับรู้นะครับก็จะวิ่งไปห้อมล้อมนะครับ ไปต้อนรับพระเอกมิตรชัยบัญชา ผู้การเยี่ยมก็ได้แต่มองนะครับนี่ครับมิตรชัยบัญชาออกฉากแรก ของหนังเรื่องลมเหนือนะครับ มิตรชัยบัญชาจะรับบทเป็นนายตำรวจนะครับชื่อว่าพันตำรวจตรีคทาสาวๆก็เข้าไปรับนะครับ จูงไม้จูงมือนะครับเข้ามาในงานนี่ผู้การเยี่ยมนะครับมองอยู่นะครับคอยสังเกตดูนะครับ เมื่อพระเอกมิตรชัยบัญชาเดินมาแล้วก็ จะไปชนเอากับผู้การเยี่ยมที่โต๊ะที่นั่งอยู่นะครับ นี่ครับเดินมาแล้วครับสังเกตดูนะครับ ใกล้แล้วนะครับนั่นนะครับล้มไปชนผู้การเยี่ยมนะครับ ทีนี้ก็เลยโมโหนะครับ ตามศักดิ์แล้วก็มิตรชัยบัญชานั้นเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ ผู้การเยี่ยมด้วยนะครับถูกเอ็ดนะครับ แต่ว่าใครที่ดูหนังจนจบแล้วนะครับก็จะรู้นะครับว่า นี่เป็นแผนนะครับที่จะทำให้ คนในงานทุกคนรู้ว่ามิตรชัยบัญชามีเรื่องกับผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็จะถูกสั่งพักงาน มิตรชัยบัญชาก็เลยต้องขึ้นเหนือนะครับ ถึงเป็นที่มาของเรื่องลมเหนือนะครับ นี่มิตรชัยบัญชาก็เรียกว่ารับมุกเต็มที่นะครับ แสดงตรงนี้แหละครับให้ คนๆเขาเห็นนะครับจะได้มีข่าวลงหน้าหนังสือพิมพ์ ว่ามิตรชัยบัญชานั้นถูกพักราชการนะครับ นี่ครับ เอาเบียร์ลาดหัวเลยนะครับ มิตรชัยบัญชาก็ โกรธนะครับ หันหลัง แล้วก็กลับมาต่อยครับ ทีเดียวครับ สลบไปเลยนะครับ คอยสังเกตคนที่มาห้ามนะครับนี่คือพันตำรวจตรีประชาภูลวิวัฒน์นะครับ ฉายาบรรทัดละแปดบาทผู้ที่เขียนเรื่องลมเหนือนี่นะครับแต่ว่าตอนที่เขียนเป็นหนังสือเป็นนิยายนั้นตั้งชื่อเรื่องว่า ทนอีกนิดเถอะนะ ก็จะมาอยู่ในประโยคที่คุยกันตรงนี้แหละครับ พันตำรวจตรีประชาภูลวิวัฒน์ก็จะออกแค่ฉากนี้ฉากเดียวของหนังเรื่องลมเหนือครับ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงที่ขึ้นไตเติ้ลหนังลมเหนือนะครับ มิตรชัยบัญชากลับไปถึงที่พัก ก็รีบไปอาบน้ำนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของไตเติ้ลที่เห็นมิตรชัยบัญชานั้นอาบน้ำแล้วก็ตัวหนังสือขึ้นนะครับ คนก็สงสัยนะครับว่า ทำไมอยู่ๆฉายมาเห็นมิตรชัยบัญชาอาบน้ำเลยนะครับนี่แหละครับที่มาของเหตุที่มิตรชัยบัญชาต้อง อาบน้ำถูสบู่ถูอะไรแล้วก็ไตเติ้ลขึ้นตรงนั้นแหละครับแล้วฉากที่ไม่มีอีกนะครับก็คือฉากนี้แหละครับฉากที่หลังจากมิตรชัยบัญชา อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก็มาหาผู้หญิงคนนี้แหละครับ เป็นเศรษฐีนีนะครับเป็นคนสวย เป็นผู้ที่ร่วมจัดงานแฟชั่นการกุศลเมื่อสักครู่แหละครับ ทีนี้ก็มีโทรศัพท์เข้ามา แรกๆมิตรชัยบัญชาก็รับโทรศัพท์กันปกตินะครับเห็นไหมครับคุยกันปกติ ผู้หญิงก็ได้ยินเสียงเลยนะครับเพราะเสียงจะเล็ดลอดออกมาจากโทรศัพท์นะครับสมัยแต่ก่อนเวลาเสียงเล็ดลอดนี้จะต้องทำเสียงบี้บี้นะครับ คุณกระทาก็ได้ครับ อะไรอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้เริ่มเคร่งเครียดแล้วนะครับ ผู้หญิงเองก็ เครียดเช่นกันนะครับได้ยินนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานแฟชั่นนั้นทำให้มิตรชัยบัญชานั้นถูกพักราชการไว้ก่อนเลยนะครับ รอการสอบสวนนะครับ เหมือนกับถูกไล่ออกนั่นแหละครับแต่หนังเขาไม่เขียนว่าถูกไล่ออกนะครับเขียนว่าถูกพักราชการแต่จริงๆแล้วลักษณะนั้นคล้ายๆกับจะเป็นการไล่ออกเลยนะครับ ผู้หญิงคนนี้ในเรื่องชื่อว่าสารีนะครับ เมื่อทราบว่า ในตำรวจมิตรชัยบัญชาที่ตัวเองพัวพันอยู่ด้วยนั้นกลายเป็นคนที่ถูกพักราชการ ก็คล้ายๆกับเป็นคนตกงานนั่นแหละครับ ก็เลย บอกตัดความสัมพันธ์ ฉากนี้แหละครับ ไม่เป็นไร ก็คุยกันสักพักนะครับ ผู้หญิงก็เห็นท่าจะไม่ดีนะครับ บอกเลิกความสัมพันธ์แล้วก็ หลบเข้าไปในห้องน้ำ มิตรชัยบัญชาจะทำยังไงล่ะครับทีนี้ น่าจะไปปรับความเข้าใจนะครับ แต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมนะครับ นี่ครับพอประตูเรียกนะครับ นี่อาบน้ำสบายใจเฉิบเลยนะครับไม่สนใจแล้วครับ เมื่อสักครู่ถ้าใคร เคยดูหนังนะครับ ตรงไตเติ้ลจะเป็นพระเอกอาบ ตอนนี้เจอผู้หญิงอาบบ้างนะครับ ออกมาคุยกันหน่อย นะครับ ไม่ยินดียินร้ายแล้วนะครับ เริ่มหัวเสียแล้วนะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับมิตรก็โกรธนะครับ โกรธจากนี้แหละครับมิตรชัยบัญชาก็จะออกจากบ้านของผู้หญิงคนนี้นะครับ กลับไปที่บ้านของตนเองนะครับก็จะไปต่อกับฉากที่ อยู่ในแผ่น วี ซี ดี นะครับ ก็คือฉากที่เห็นมิตรชัยบัญชาเดินหัวเสียเข้าไปในบ้าน แล้วก็เรียกหาดอกดินนะครับ ดอกดินในเรื่องจะชื่อว่าโอนะครับ ก็เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินนะครับก็ไปเห็นจดหมายน้อยเขียนว่าไปอยู่ที่เชียงใหม่นะครับไปแสดงกายกรรม แล้วก็ นัดดอกนัดพิมพ์บัญชาให้ไปหา ตกไปหานี่ตลกดีนะครับเขียนเป็นนาฬิกาแล้วบอกเวลานะครับนั่นแหละครับก็คือ ส่วนที่ ต่อจากฉากเรื่องนี้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ ไม่มีในแผ่น วี ซี ดี ก็คือฉากนี้แหละครับเป็นฉากที่ก่อนหน้านี้มิตรชัยบัญชากับแมนธีรพลนั้น เรียกว่ามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันนะครับแมนธีรพลก็เลยเขียนจดหมายท้าดวล มิตรชัยบัญชาให้มาดวลกันนะครับ ผู้บัญชาการก็คือคุณเพชรราชวราชที่ชื่อนิสา ก็เลยต้องมาเป็นกรรมการห้าม ส่วนแมนธีรพลนะครับในเรื่องจะชื่อว่าพันตรีตาโบนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งแหละครับที่หลงรักนางเอกก็คือ เพชรราชวราชหรือว่าผู้บัญชาการนิสานะครับเจ้านายของคุณแมนเองนั่นแหละครับ มิตรชัยบัญชามากับดอกดินนะครับหรือว่าในเรื่องจะชื่อโอนะครับ พอมาถึงนะครับ นี่ครับคุณแมนธีรพล เรียกเป็นแมนดีกว่านะครับอย่าเรียกชื่อเลยเดี๋ยวหลงนะครับ มิตรชัยบัญชานะครับ ตัวคุณดอกดินนั้นรู้แล้วนะครับว่าแมนธีรพลนั้นยิงปืนแม่นนะครับแล้วก็ เรียกว่า กลัว เจ้านายของตัวเองนะครับก็คือ มิตรชัยบัญชานั้น จะไม่มีกำลังใจนะครับก็เลยไปขอกำลังใจจาก ชาวบ้านเป็นชาวบ้านภูหลวงนะครับซึ่งก็อยู่ในเขตปกครองของ ผู้บัญชาการนิสาหรือว่าเพชรราชวราชนะครับ นี่ครับ ขอคะแนนเสียงนะครับ ช่วยเป็นกองเชียร์ให้ คาถาให้มิตรชัยบัญชานะครับ โอ้ยล้มอีกแล้วครับ <laughs> แล้วก็มีคนนี้แหละครับ คู่หูของคุณดอกดินในเรื่อง ตรงนี้จะไม่มีในแผ่น วี ซี ดี นะครับแผ่น วี ซี ดี จะกระโดดไปตรงที่ คุณเพชรรานั้น ให้ ทั้งแมนทั้งมิตร ส่งปืนมาให้นะครับ แต่ว่าก่อนที่กรรมการห้ามก็คือ ผู้บัญชาการนิสาหรือว่าเพชรรานั้นจะมานะครับ หนังก็เดินเรื่องอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไม่ยอมนะครับ เหวี่ยงเลยนะครับเหมือนเจ็บจริงเลยนะครับคอยดูนะครับ เตะไปทีหนึ่ง วิ่งมาชนขานี่เจ็บจริงเลยนะครับ <laughs> นะครับคุณดอกดิน ถูกแบกไปนะครับ เดี๋ยวจะมีมุกอีกมุกหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาดูความเก๋าของ คุณแมนธีรพลในเรื่องนะครับว่าเป็น คนที่ยิงปืนแม่นนะครับนี่แหละครับหัวกะโหลกหลุดเลยนะครับ นี่แหละครับโชว์ก่อนนะครับ มิตรนี่ หยิบยาดมมาดมเลยนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> คนที่หนักใจอีกคนหนึ่งก็คือคุณดอกดินนี่แหละครับ พอมาถึงมิตรก็เล่นมุกเลยนะครับ เอายาดมนี้ไปใส่บนหัวไอโอแล้วฉันจะยิง มาโอมาเลย แต่ว่าไม่ได้ยิงง่ายนะครับหนังคุณดอกดินนี่ ตรงไหนโยนมุกได้โยนทันทีเลยนะครับดูแค่ตรงนี้นะครับ จะต้องเอา แท่งยาดมนี่นะครับ ไว้บนหัวคุณดอกดิน ให้มิตรชัยบัญชายิงนะครับ คุณดอกดินก็จะไม่ยอมนะครับพูดสารพัดเลยนะครับ ถ้าเป็นหนังในกลุ่มพวกเรานะครับคนที่พากย์ดอกดินก็คือพี่เทพนะครับหรือว่าป้าเทพ จะพากย์ดอกดินได้สนุกนะครับได้ ฮานะครับมีกลเม็ดนะครับนอกบทยิ่งพากย์ก็ยิ่งฮานะครับ จะยิงนะครับให้เตรียมพร้อมให้ระวังแมนนี่หัวเราะใหญ่ คนดูนี่หัวเราะใหญ่เลยครับ คอยดูนะครับพอจะยิง ตั้งเสร็จแล้ว กำลังจะลั่นไกแล้วครับวิ่งเลยครับเห็นไหมครับ <laughs> หัวเราะกันเลยนะครับ โธ่ไอโอยังไง โอ้โหคนดูหัวเราะกลับมายืนใหม่นะครับนี่ขนาด ฟิล์มมันขาดนะครับแล้วยิงไปนะครับก็ แม่นเหมือนกันนะครับ อุ้ย <laughs> ก็โชว์ความแม่นนะครับ ให้เห็นว่า ฝีมือนี่ ก็ ทัดเทียมกันนะครับ แล้วฉากต่อมานะครับก็จะเปิดตัวคุณอดุลดุลยรัตน์เดินเข้ามานะครับ คุณอดุลนี่ในเรื่องจะชื่อ พันโทสโทนนะครับ ก็ เป็นผู้ที่ติดต่อให้ มิตรชัยบัญชาเข้ามาเป็น ครูฝึกรับจ้าง ของทหารค่ายภูเหลืองนี่แหละครับ ตอนนี้ก็เรียกทั้งคู่มาเพื่อ รับทราบกติกานะครับ น่าจะมีบทพูดบทหนึ่งนะครับว่า ถึงคราวที่ทั้งคู่จะต้อง คนใดคนหนึ่งนะครับจะต้อง จุดจบชีวิตก็สั่งให้ คุณดอกดินนั้นไป ขุดหลุมทำที่เก็บศพไว้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นคุณดอกดินนั้น ไปขุดหลุมนะครับเพื่อที่จะทำเป็นหลุมฝังศพของคนที่ จะแพ้ในวันนี้นะครับ ดอกดินเศร้าครับ กระทุ้งเลยนะครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ ผลงานของคุณดอกดินนะครับ เขาเรียกว่า หยอดได้เป็นหยอดนะครับ นี่ครับต้องพากย์ให้สนุกนี่ครับขุดหลุมแล้วนะครับ <laughs> หลักขุดหลุมก็ต้อง มีมุกด้วยนะครับไม่ขุดธรรมดานะครับ เอ้ย เอ้ยพี่เทพภาคก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้จะได้ฝังใครนะครับ แล้วทีนี้ก็มาถึงผู้บัญชาการนิสานะครับหรือเพชรราชวราช มาพร้อมกับคุณอรสานะครับอยู่ขวามือนะครับ คุณอรสานี่ ในเรื่องจะชื่อว่าผู้หมวดมาลานะครับแล้วคนนี้ก็คือคุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับ ชื่อว่าลิบูนะครับ เป็นคนที่พบกับพระเอกมิตรชัยบัญชาเป็นคนแรกในเรื่องนี้นะครับ ตอนนี้คุณเพชรราก็ มายืนบัญชาการแล้วนะครับเป็นกรรมการ ในการท้าดวลนะครับ หลักๆก็จะบอกว่า จะให้ใช้กระสุนแค่ คนละหนึ่งนัด แล้วก็ ยิงกันนะครับ ใครแพ้ก็คือคนนั้น ตายนะครับ ทีนี้ก็จะให้คุณ มิตรชัยบัญชากับคุณแมนธีรพลนั้นเอาปืนมาถอดกระสุนให้เหลือแค่ คนละหนึ่งนัดนะครับ และนี่ก็คือฟิล์มหนังส่วนที่ ไม่มีในส่วนที่เป็นแผ่น วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี นะครับ ในแผ่นนั้นจะต่อในฉากที่ถ่ายเจาะนะครับตอนที่ คุณเพชรราได้รับปืน คนละกระบอกมาจาก คุณมิตรกับคุณแมนนะครับแล้วพอฉาก ที่จะมีการถอดลูกกระสุนออกนะครับหนังก็ถ่ายเจาะไปที่ปืนและมือคุณเพชรราชวราชนะครับ นี่แหละครับก็จะสิ้นสุดกันตรงนี้แหละครับ ก็จบแล้วนะครับประมาณ สิบเจ็ดนาทีนะครับสำหรับ ฟิล์มที่ไม่ปรากฏในแผ่น วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี